มีความสุขกันทุกคน มีโอกาสพวกเราก็ได้มาสร้างบุญร่วมกัน ไปในวันข้างหน้าก็จะเป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่มหึมา ไม่จบไม่สิ้น คนรุ่นหลังก็มาสานต่อพวกเรามีโอกาสมาก โอกาสมีจังหวะมีเวลาน้อมใจของเราเข้ามาบุญทานวัตถุทานเราก็ได้ทำการเจริญสติภาวนาการทำความเข้าใจให้ถูกต้องแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผย การเจริญสติการละกิเลสการแยกรูปแยกนาม น้อมใจของเราให้ บริสุทธิ์ได้อย่างไรทำใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรทุกอย่างมีเหตุมีผลหมด เน้นแต่ว่าเราจะเห็นเหตุเห็นผลเข้าถึงเหตุถึงผลแล้วก็ตามดูรู้ความจริงได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรที่ถูกต้อง ขึ้นอยู่กับการสร้างบารมีที่ถูกต้อง การสร้างบารมีอย่างเรามีความเสียสละเพื่ออะไรเพื่อละกิเลสเพื่อขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเรา ทำใจให้สะอาดทำใจให้บริสุทธิ์อานิสงส์ผลบุญผลทานก็จะส่งผลให้ถึงความสะอาดความบริสุทธิ์ เราพยายามดำเนินให้รู้ให้เห็นให้เข้าถึงขณะยังมีลมหายใจอยู่ มองเห็นหนทางเดินของตัวเรา ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันเพราะว่าทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด เกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ความเป็นจริงหลักสัจธรรมเป็นอยู่อย่างนั้น อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งทางด้านรูปธรรม ทั้งทางด้านนามธรรมนามธรรมคือความคิดอารมณ์ตัววิญญาณ ในกายเนื้อของเราซึ่งเป็นส่วนนามธรรม เจริญสติเข้าไปอบรมถึงจะรู้ถึงจะเห็นถึงจะเข้าใจ รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยพระพุทธองค์ท่านถึงบอกให้เชื่อ อย่าไปเชื่อแบบงมงาย ต้องเชื่อด้วยปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงทำความเข้าใจให้ถึง ให้ปรากฏ เราถึงจะเข้าใจในเรื่องการทำบุญให้ทานในเรื่องการดำเนินชีวิตที่แท้จริง แต่เราก็ยังไม่เข้าถึงตรงนั้นก็เข้าถึงอยู่เฉพาะปัญญาของสมมุติ อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติอะไรที่จะนำความทุกข์มาให้เราพยายามละเสีย อะไรที่จะนำความสุขมาให้เราก็พยายามรีบดำเนิน ให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกปัจจุบัน ไอ้โลกหน้าเดี๋ยวก็ วันพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามีปีหน้ามีภพหน้ามี ดังนั้นเราเอาปัจทำหน้าที่ดูแลอยู่ปัจจุบันของเราให้ดีจะส่งผลถึงอนาคตได้ โดยปริยายอาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราทำให้ต่อเนื่องแล้วหรือยังเพียงแค่สร้างหรือว่าเจริญ ให้ต่อเนื่องพวกเราก็พลั้งเผลอกันเพราะว่าความเคยชินเก่าศรัทธาที่เกิดจากใจนั้นมีเต็มเปี่ยม การฝักใฝ่ในบุญนั้นก็มีการเต็มเปี่ยม การค้นคว้าการแสวงหาแต่เป็นการค้นคว้าที่เกิดจากใจเขายังหลงอยู่เขายังเกิดอยู่ยังคิดอยู่ ความคิดนั่นแหละคือความหลงตัวแรกตัววิญญาณเพียงแค่คิดส่งออกไปภายนอกปรุงแต่งไปเป็นเรื่องเป็นราว ทีนี้ก็มีเขาก็มาสร้างขันธ์ห้าอาการของขันธ์ห้าอีกซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เขาก็ผุดขึ้นมาตัวใจของเราก็เข้าไปรวมเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ไปด้วยกันส่งเสริมกันไป แล้วก็ปัญญาก็ส่งเสริมกันไปอีกเป็นกลุ่มเป็นก้อนส่งไปภายนอกเห็นผิดเห็นถูกอยู่ระดับภายนอก นั่นแหละเขาเรียกว่าหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ พระพุทธองค์ท่านจึงได้ให้เจริญสติเน้นลงที่กายของเรา เจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงให้ได้เสียก่อนแล้วก็เอาไปรู้เท่าทันใจ รู้ไม่ทันเราก็ใช้สมถะเข้าไปดับท่านถึงว่าให้อยู่กับลมหายใจบ้าง อยู่กับการเคลื่อนไหวบ้างสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้ตัวต่อเนื่อง แล้วก็เราก็เอาไปอบรมใจสังเกตใจกับความคิด ถ้าสังเกตทันขณะเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกันเขาจะแยกออกจากกัน ซึ่งท่านเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ในข้อแรกในการดำเนินทางอริยมรรคในองค์แปดเรียกว่าหนทางเดิน เห็นด้วยแยกแยะได้ด้วย เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ใจก็จะพลิกหงายจากขวางที่คว่ำเหมือนกับหงายขันขึ้นมา ใจก็จะว่างกายก็จะเบาทั้งที่กายก็มีอยู่ใจก็มีอยู่แต่เขาก็จะว่างเขาก็จะเบา นั่นแหละใจขณะที่ใจพลิกใจหงายใจว่างใจโปร่งเขาไม่มีกิเลสเขาไม่ได้ยึดในขันธ์ห้าเขาก็เลยว่างว่างอยู่ในกายของเรานี่แหละ สติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาตามดูเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุนั่นแหละท่านถึงบอกว่าชี้ลงที่เหตุ แยกแยะได้ตามดูได้ใจจะเกิดกิเลสเราก็ละเราก็ดับใจจะปรุงแต่งส่งไปภายนอกเราก็ดับดับความเกิดหนุนกำลังสติไปเกิดแทน ชี้เหตุชี้ผลจนใจของเรายอมรับความเป็นจริงได้เราถึงจะเข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์ เข้าใจในความหมายของธรรมะที่พระพุทธองค์ประกาศ ท่านประกาศเรื่องหลักของอริยสัจใจส่งไปภายนอกอย่างไร การดับอย่างไรการแยกรูปแยกนามอย่างไรเราแยกได้ตามดูได้เราก็จะเข้าใจในเรื่องกรรม กรรมคืออาการของขันธ์ห้านี่แหละมาปรุงแต่งหมุนเป็นวงกลมเราแยกได้เหมือนกับตัดวงกลมออก ถ้าเราขาดการตามทำความเข้าใจอีกเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีก สิ่งที่หลวงพ่อพูดนี้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร ความเพียรเป็นเลิศขยันเป็นเลิศ แล้วก็สร้างตบะบารมีขัดเกลากิเลส ความโลภความโกรธความอยากความยินดียินร้ายความทะเยอทะยานอยากความไม่อยาก คนทั่วไปทั้งอยากด้วยทั้งหวังด้วยทั้งยึดด้วยเพียงแค่การเกิดของจิตวิญญาณนั้นเขาก็ปิดกั้นตัวเองเอาไว้ อย่างลุ่มลึกเลยทีเดียว หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่ในภพของมนุษย์ หลงเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ จนกระทั่งมาสร้างกายมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็มาปิดกั้นตัวเองอีกไอ้ส่วนรูปธรรมส่วนนามธรรมแล้วก็มีกิเลสหยาบกิเลสอีก สารพัดอย่าง แต่ขอให้เรามีความเพียรเดินตามทางของพระพุทธองค์ให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยท่านถึงบอกให้เชื่อ ไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย ใครว่ายังไงก็เอาอย่างนั้นใครทำยังไงก็ไปอย่างนั้นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเชื่อแบบงมงายแต่อาจจะเป็นการงมงายอยู่ในกองบุญกองกุศลยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงยังไม่รู้เหตุรู้ผลต้นเหตุที่แท้จริง เราก็ต้องพยายามอย่าพากันปล่อยปละละเลยนี่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราสำรวจใจของเราแล้วหรือยังเราสำรวจกายของเราแล้วหรือยังความคิดเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรสติปัญญาเราสร้างขึ้นมาเอาไปใช้การใช้งานได้หรือไม่ เพียงแค่สร้างทำให้ต่อเนื่องตรงนี้ก็ยังล่อแร่กันอยู่ ยังทำกันไม่ค่อยได้ มันจะเป็นในรู้ไอในขั้นสูงๆได้ยังไง ก็ต้องพยายามนะอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ